ซ่อมแซมถนนเพื่อให้การสัญจรสะดวกหลังไม่มีหน่วยงานที่รับผิดชอบกำกับดูแลค่ะ ที่บริเวณถนนเข้าบ้านโคกศรีหมู่ห้าตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามผู้นำหมู่บ้านพร้อมด้วยชาวบ้านจิตอาสาในพื้นที่ออกมารวมตัวกันเพื่อช่วยกันซ่อมแซมถนนที่ได้รับความเสียหายในเบื้องต้นเพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเพราะสุดที่จะทนรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยไม่มีทีท่าว่าจะลงมาดำเนินการซ่อมแซมถนนแห่งนี้ได้เลยถนนจากบ้านโคกศรีเชื่อมต่อกับถนนทางหลวงมหาสารคามวาปีปทุมเป็นระยะทางยาวกว่าสองกิโลเมตรที่ตกในสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อทรุดโทรมนานกว่าเจ็ดปีประชาชนสัญจรผ่านไปมาลำบากนางทองจันทร์อุทัยภูบ้านโคกศรีหมู่ห้ากล่าวว่าถนนเส้นนี้ประสบปัญหาชำรุดทรุดโทรมเป็นหลุมไม่มีหน่วยงานใดมาซ่อมแซมให้จะรอการช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการก็มีขั้นตอนที่ล่าช้าจึงต้องออกมาช่วยในการซ่อมแซมหลังแล้วเสร็จจะช่วยให้ประชาชนเดินทางได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นายนุบาลบุตรราชผู้ใหญ่บ้านโคกศรีกล่าวว่าถนนผุพังเป็นหลุมเป็นบ่อนานกว่าเจ็ดปีทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากถนนสายดังกล่าวเป็นเส้นทางหลักที่ชาวบ้านใช้เพื่อเข้าหมู่บ้านและผ่านไปยังตลาดโดยถนนเส้นทางดังกล่าวมีระยะทางประมาณกว่าสองกิโลเมตรทำให้ชาวบ้านสองร้อยครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนรวมทั้งผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนักเรียนเคยของงบประมาณไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยดูแลประสานของงบประมาณซ่อมแซมมาโดยตลอดแต่เนื่องจากทางหน่วยงานที่รับผิดชอบองค์การบริหารส่วนจังหวัดติดขัดในเรื่องงบประมาณที่ไม่เพียงพอจึงได้ปรึกษากับผู้นำหมู่บ้านให้ดำเนินการนำชาวบ้านจิตอาสามาช่วยกันกลบหลุมซึ่งทางชาวบ้านร่วมช่วยกันออกเป็นค่าใช้จ่ายจากการรับบริจาคเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อปูนเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นค่ะ
ถนนเส้นนี้มันชำรุดทรุดโทรม ก็ไปขอทางหน่วยงานเพิ่นหลายครั้งแล้วเพิ่นว่างบประมาณยังบ่ทันพร้อม นะครับชาวบ้านก็มีความเดือดร้อน ก็เลยได้ ขอกัน ขอกันให้พี่น้องผู้มีจิตศรัทธานี่ ความพร้อม ก็เลยซอยกันบริจาค นะครับเป็นปูนเป็น เงินเป็นหลายอย่างละเพื่อมา ทำการซ่อมถนนในมือนี้นะครับสำหรับปูนก็มีเป็นเจ้าภาพอยู่สี่หาไร่ ผู้ละคิวสองคิวก็มีนะครับแล้วก็พี่น้องเมื่อบ้านล่ะนะครับซอยกันบริจาคผู้ละร้อยสองร้อย